สำหรับใครที่กำลังมองหากล้องติดรถยนต์อยู่ ตอนนี้ผมเจอกล้องติดรถยนต์ราคาหลักร้อย แต่คุณภาพแบบจัดเต็มมาแล้วนะครับ จะเป็นรุ่นไหนนั้นวันนี้WhereIsSaraจะพาไปชมกันครับ สวัสดีครับวันนี้WhereIsSaraนะครับในช่วงสาระรีวิว ก็มาตามคำขอเลยนะครับสำหรับคนที่คอมเมนต์นะครับมาขอกันว่าอยากให้แนะนำกล้องติดรถยนต์แบบราคาแบบประหยัดประหยัดหน่อยนะครับจะได้มาใช้งานติดรถยนต์ของตัวเองนะครับแต่ก็อยากได้คุณภาพที่ดีๆสเปคดีๆหน่อยเนี่ยมีตัวไหนแนะนำบ้างผมก็ไปเสาะหามาแล้วก็มาเจอตัวนี้นะครับตรงกับสเปคที่ต้องการเลยก็คือราคาหลักร้อยแต่คุณภาพแบบมาจัดเต็มเลยในราคาเพียงเก้าร้อยเก้าสิบบาทแต่ทุกคนก็อาจจะคิดว่าราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทเนี่ยคงจะเป็นกล้องแบบธรรมดาตัวเล็กใช่ไหมครับแต่ไม่ใช่เลยครับกล้องตัวนี้เนี่ยเป็นกล้องติดรถยนต์ในโมเดลของกล้องกระจกนะครับนั่นก็คือตัวนี้เลย Axon Vector นี่ขนาดยังไม่แกะกล่องนะครับผมก็ว้าวตรงนี้แล้วก็คือว่า two year warranty รับประกันนานสองปีเนี่ยราคาหลักร้อยเนี่ยคือถือว่าคุ้มมากๆแล้วนะครับก็ฟังกันไม่ผิดหรอกครับว่าราคาหลักร้อยนะครับเก้าร้อยเก้าสิบบาทเนี่ยแต่เป็นกล้องติดรถยนต์เป็นแบบโมเดลกระจกเนี่ยราคานี้โอ้โหหายากมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปแกะกล่องดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ แกะกล่องออกมานะครับก็ต้องเจอกล้องติดรถยนต์แน่นอนนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น type แบบของ type โมเดลกล้องกระจกนะครับก็จะมีกล้องด้านอยู่ทางด้านหน้าตรงนี้นะครับน้ำหนักเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากรัมเท่านั้นเป็นกระจกที่เบามาก และแกะออกมานะครับจะเห็นได้เลยว่านี่เป็นกระจกตัดแสงรมดำปกติจะไม่ค่อยเห็นนะครับของโมเดลของกล้องติดรถยนต์ที่เป็นโมเดลกล้องกระจกเนี่ยที่จะเป็นแบบกระจกรมดำแบบนี้อันนี้คือแบบตัดแสงได้ดีมากและขนาดบางเพียงสิบมิลลิเมตรซึ่งบางกว่ากล้องกระจกทั่วๆไปเลยอ่ะจากนั้นสิ่งที่ได้มาก็จะเป็นสายที่ต่อกับที่ชาร์จของรถยนต์นะครับและหัวการจ่ายไฟตัวนี้นะครับก็จะเป็น ยู เอส บี mini ก็จะเป็นหัวที่แบบกล้องติดรถยนต์หลายๆรุ่นก็ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับจากนั้นก็จะมีตัวนะครับสายยางตรงนี้สองเส้นให้สำหรับยึดติดกับตัวกระจกมองหลังของรถให้เราอีกทีหนึ่งครับสองเส้นนี้ให้มาซึ่งก็จะใส่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับนี่ครับกล้องติดรถยนต์โมเดลกล้องกระจกนะครับราคาหลักร้อยแถมยังมีกล้องบันทึกหลังอีกนะครับอะไรจะคุ้มขนาดนั้นนะครับก็สามารถติดหลังรถได้เลยตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับคู่มือการใช้งานแล้วก็อะไรเนี่ยเพิ่มฟรีระยะเวลารับประกันจาก ยี่สิบสี่ เดือนเป็น ยี่สิบห้า เดือนเพียงสแกน คิว อาร์ Code โอ้โหประกันเพิ่มอีกหนึ่งเดือนแค่สแกน คิว อาร์ Code นี้โอ้นี่ก็คุ้มเลยนะครับโอ้ก็เป็นอะไรที่แบบเกินคาดมากราคาหลักร้อยแต่ว่าของแบบมาจัดเต็มนะครับจอของกล้องติดรถยนต์ตัวนี้นะครับขนาด สี่จุดสาม นิ้วซึ่งปกติทั่วๆไปที่ผมเห็นเนี่ยกล้องติดรถยนต์ที่เป็นโมเดลของกล้องกระจกเนี่ยจะความยาวเนี่ยประมาณกว้างประมาณ สามถึงสี่ นิ้วนะครับแต่ตัวเนี้ย สี่จุดสาม นิ้ว ถือว่ากว้างมากๆเลยถ้าติดตั้งแล้วครับตัวกล้องจะอยู่บริเวณขวามือนะครับตัวกล้องเนี่ยก็คือดีมากๆคือว่าเราสามารถปรับองศานะครับติดกับกระจกของเราแล้วนะครับแล้วก็สามารถปรับแนวกล้องตรงนี้ได้โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับตัวแบบกล้องกระจกตรงนี้เลยเดี๋ยวเราจะไปดูคุณสมบัติของตัวกล้องตัวนี้นะครับว่าจะมีคุณสมบัติอะไรบ้าง กล้องหน้านะครับจะมีความละเอียดสูงสุดนะครับ FullHD หนึ่งพันแปดสิบ พี เลย ส่วนกล้องหลังที่เขาให้มานะครับก็จะเป็นความละเอียด วี จี เอ สี่ร้อยแปดสิบ พี โดยสามารถเชื่อมต่อกับตัวกล้องหน้าเนี่ยตรงนี้ได้เลย และเราก็ต่อสายที่มีความยาว มากๆเลยครับหลายเมตรเลยตรงนี้ไปที่กระโปรงด้านท้ายนะครับหรือว่าเชื่อมต่อตรงในคอนโซลก็ได้ด้านหลังได้เลยฟังก์ชันของหลักๆของกล้องตัวนี้นะครับก็จะมีโหมดตรวจจับความเคลื่อนไหว motion detection นะครับหากมีสิ่งผิดปกติเคลื่อนไหวขณะที่ไม่อยู่บนรถนะครับระบบก็จะบันทึกภาพทันทีซึ่งตัวนี้ก็จะมีระบบ parking แล้วบันทึกภาพนะครับขณะจอดแล้วก็มีระบบ G sensor บันทึกขณะจอดเมื่อเกิดแรงสั่นสะเทือนกล้องก็จะเปิดและบันทึกไฟล์ข้อมูลไว้ทันทีกล้องตัวนี้นะครับมีโหมดบันทึกวนอัตโนมัตินะครับ Loop Recording นะครับโดยไม่ต้องลบไฟล์เองไฟล์ก็จะทำการบันทึกไปเรื่อยๆแล้วก็ลบไฟล์เก่าไปเรื่อยๆนะครับกล้องหลังนี้นะครับก็สามารถต่อไปเป็นสำหรับกล้องแบบถอยหลังได้ด้วยกล้องตัวนี้จะมีมุมภาพกว้างในการบันทึกอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบองศากล้องตัวนี้รองรับ micro เอส ดี card ที่สูงสุด สามสิบสอง กิกะไบต์ และตัวนี้นะครับก็จะเป็นจอซ้ายเพื่อเวลามีภาพที่ขึ้นมาเนี่ยเขาจะขึ้นไปทางซ้ายฉะนั้นเนี่ยก็จะช่วยให้ไม่บดบังทัศนวิสัยในการขับรถนะครับก็คือดีมากๆเลยเดี๋ยวเราจะไปดูคุณภาพของวิดีโอนะครับว่าการบันทึกจากกล้องหน้านะครับและก็กล้องหลังเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างทั้งในช่วงที่เป็นกลางวันช่วงกลางคืนเนี่ยภาพจะเป็นยังไงบ้างเพื่อทุกคนจะได้เอาไปประกอบการตัดสินใจเพราะแน่นอนเลยนะครับการติดกล้องติดรถยนต์เนี่ยเพราะว่าเราต้องการไฟล์ที่จะบันทึกข้อมูลฉะนั้นเนี่ยภาพและวิดีโอเนี่ยจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันครับ แล้วสำหรับใครที่ยังมีข้อสงสัยว่าถ้าเกิดว่าอยากจะดูแต่กระจกอย่างเดียวปิดตรงที่เป็นกล้องบันทึกได้ไหมก็สามารถกดปุ่มนะครับเปิดปิดตรงบริเวณของกล้องได้นะครับว่าเราจะแบบให้โชว์ว่ามีการบันทึกไหมหรือจะดูแต่กระจกมองหลังอย่างเดียวก็สามารถกดเลือกเปิดปิดได้เลยนะครับ และที่ตกใจมากๆก็คือสั่งซื้อมานะครับเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยนอกจากได้กล้องติดรถยนต์ทั้งหน้าทั้งหลังแล้วนะครับเขายังแถมผ้าไมโครไฟเบอร์มาให้อีกหนึ่ง ผืนนะครับ อีกทั้งยังแถมฟองน้ำล้างรถไว้อีกหนึ่งชิ้น แค่นั้นยังไม่พอยังแถมครีมขัดรถนะครับ เป็นครีมขัดสีลบรอยมาอีกหนึ่งหลอด แล้วยังไม่พอนะครับ ให้คูปองส่วนลดในการซื้อสินค้าครั้งต่อไปทุกรุ่นของเขา ลดอีก สองร้อย บาท แค่คุณสมบัติและสเปคของตัวกล้องเนี่ยผมก็ว่าราคาเนี้ยก็คุ้มแล้วนะ นี่ยังแถมของแถมมาเป็นเยอะๆอย่างนี้อีก ซึ่งถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็ไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังมองหากล้องติดรถยนต์ดีๆสักตัวในราคาคุ้มค่าแล้วก็ฟังก์ชันแบบมาเต็มแบบนี้นะครับ และถ้าอยากให้ WhereIsSara นำสินค้าอะไรมารีวิวอีกเนี่ย ก็คอมเมนต์มาบอกทางด้านล่างหรือทักไปที่เพจ Facebook ก็ได้นะครับ ยังไงช่วยเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปรีวิวคลิปหน้าจะได้ไม่พลาดในการรับชมครับ และยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ